ต่อไปก็เรียนเชิญหมอเปรมศักดิ์อภิปรายครับซึ่งคุณหมอเปรมศักดิ์ ขออนุญาตฉาย PowerPoint ประกอบการอภิปรายด้วย ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ 55 ครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ท่านประธานครับจาก ญัตติ ขอให้รัฐบาลแก้ไข ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ของท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านธวัช สุรบาล ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ของวุฒิสภานั้น ท่านเจ้าของญัตติได้ให้ข้อมูลรายละเอียด เกี่ยวกับปัญหาราคาข้าว จนเป็นที่เข้าใจ มากที่สุดแล้ว แต่เราก็ได้รับข้อมูล จากท่านสมาชิกวุฒิสภา ที่อภิปราย ให้ข้อมูลในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านชูชีพเอื้อการ จากปราจีนบุรี ท่านเดชานุตาลัย ซึ่งมาจากกลุ่มชาวนา ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ท่านเสรณีอนินบน ซึ่งเป็นผู้ที่คลุกคลีคร่ำวอด ปัญหาของเกษตรกร ทุกระดับ และเมื่อสักครู่ท่านวิวัฒน์ลุงแก้ว จากจังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ให้ข้อมูลอีกมิติหนึ่ง กับผมนั้นมาจากกลุ่มวิชาชีพทางด้านสาธารณสุข ทำไมจะต้องอภิปรายเรื่องนี้ท่านประธานครับ เพราะว่าผมลงพื้นที่ ไปสำรวจตรวจสอบปัญหาพี่น้องประชาชน พบว่า ประชาชน เจ็บป่วย มากขึ้น ด้วยโรคทั้งทางกาย และโรคทางสุขภาพจิต ท่านประธานครับ ขณะนี้ปัญหาการถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ไปยัง องค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ยังคาราคาซังอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีขวัญกำลังใจเท่าที่ควร แต่ต้องมารับภาระในการดูแลเกษตรกร ที่ประสบปัญหาหนี้สิน อันเนื่องจาก ราคาข้าวตกต่ำ ท่านประธานครับ ล้นโรงพยาบาลทุกแห่ง ผมนึกว่าจะเป็นแต่โรงพยาบาล ระดับเล็กๆโรงพยาบาลยิ่งใหญ่ก็ยิ่งล้นครับท่านประธานครับ ท่านประธานไปดูได้ทุกแห่ง และที่สำคัญที่ไม่คาดคิดครับ โรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งรักษาผู้ป่วยทางด้านสุขภาพจิต โดยเฉพาะก็ล้นเหมือนกันครับ อันเนื่องมาจากปัญหาของจิตใจที่ประชาชนมีผลกระทบ จากหนี้สิน ที่มากขึ้นตามลำดับ จนไม่รู้ว่าจะมี ลู่ทางอย่างไรจะแก้ปัญหาได้ มีความหวังทุกวันที่1ทุกวันที่16กับลอตเตอรี่รัฐบาล บางทีก็หวยใต้ดิน คนได้ก็นิดเดียวครับแต่คนเสียทั้งประเทศ ทำให้ยิ่งมีปัญหานี้มากขึ้นตามลำดับ ในเรื่องสุขภาพ ผมเองจึงลงพื้นที่ไปพบว่า นอกจากปัญหา ที่ประชาชน มีราคาข้าวที่ตกต่ำขายข้าวไม่ได้ ไม่คุ้มทุน ปัญหาใหม่ครับท่านประธานดูภาพนี่ครับ ปัญหาภัยแล้งท่านประธานครับ ขณะนี้เพิ่งเริ่มต้นเดือนมีนาคมนะครับ ผ่านหน้าหนาวมานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ดินแยกแตกละแหงแล้วครับ ที่พบนี่คือภัยแล้ง ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของผม เป็นถิ่นกำเนิด ที่ส่งผมมาเป็นวุฒิสมาชิกวันนี้ครับ ผมนึกว่ามีแค่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอื่นก็มีครับท่านประธานครับ จังหวัดต่อมาคือจังหวัดนครพนม แต่ก่อนมีเพลงที่โด่งดังมาก หนุ่มนานครพนม แต่ว่าวันนี้หนุ่มนานครพนม ดินแยกเหมือนกันครับ น้ำไม่มีเหมือนกันครับ ลงทุนไปแล้วค่าข้าวกล้าจะได้หรือเปล่า ทีนี้ นอกจากหนุ่มนานครพนมจะต้องเผชิญทุกข์ระทมขมใจนะครับ ยังมีจังหวัดอื่นอีกครับ ท่านประธานครับผมจะชวนไปดูที่เขื่อนลำปาวครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่แหละครับท่านประธานครับบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ แต่ตอนนี้ไปหายุพินไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ดินแยกแตกละแหงข้าวกล้า ตายกันอย่างนี้จะทำอย่างไร จะไม่ให้เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บยังไงไหวครับ ดูต่อไปครับท่านประธานครับ ก็ยังมีเรื่องของหนี้สินนี่แหละครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส. อุตส่าห์เปลี่ยน เสื้อประจำทีม แต่เดิมสีแดงนะครับท่านประธานครับ สมัยผมเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย ธกส.ใส่เสื้อสีแดงมาหน้าบ้าน เกษตรกรมุดออกหลังบ้าน เพราะไม่มีคนใช้หนี้ ทางธกส.จึงเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนสี ให้เป็นที่รู้จักในแง่ชื่นชม และก็กลมกลืนกับ ความเป็นเกษตรกรเลยใช้สีเขียวท่านประธานครับ แต่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องหนี้นะครับหนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ เนี่ยคนแก่คนเฒ่าท่านประธานครับลูกหลานมาทำงานที่กรุงเทพเมืองอุตสาหกรรมเมืองใหญ่ หรือไปต่างประเทศ พ่อแม่อยู่บ้านก็ต้องมาใช้หนี้ใช้สินอย่างเงี้ยท่านประธานครับ ภาพสุดท้ายครับท่านประธานครับ นี่แหละคือ อนาคตของประเทศไทยที่คนส่วนใหญ่ มีอาชีพเกษตรกร จึงมีคำขวัญตลอดมา ตั้งแต่สมัยท่านอดีตนายกรัฐมนตรี พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านพูดที่ที่ประชุมรัฐสภาว่า ทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน แต่วาทกรรมนี้ก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่าปัญหามันหนักหนาสาหัสมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ ไม่ใช่ถูกหลอกเฉพาะคนในเมืองนะครับ call center ไปหลอกเกษตรกรแล้วครับท่านประธาน ดังนั้นวันนี้ ผมจึงมาเรียกร้องต้องการให้ รัฐบาลแก้ปัญหา ให้คนเหล่านี้ก่อนที่จะ ล้มป่วยกันทั้งประเทศ แก้อย่างไรครับ อันดับแรก ปีที่แล้วน้ำท่วมมากมายเหลือเกินท่านประธาน จนเรามีการต่อสู้เรื่อง ญัตติน้ำท่วมกันที่ประชุมแห่งนี้ ปรากฏว่ารัฐบาลก็ตั้งกอง ที่จะจ่ายตังค์จ่ายเงินแก้น้ำท่วม แล้วก็รับข้อมูลจากเกษตรตำบลเกษตรอำเภอ มาไว้ในมือแล้วส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ท่านประธานทราบไหมครับ จนถึงป่านนี้ เงินชดเชยน้ำท่วมยังไม่ถึงมือประชาชนเลยครับ ผมจึงขอเรียนฝากท่านประธาน ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารว่า ท่านอย่าเพิ่งไปดูที่อื่นครับดูที่บ้านเราก่อน ว่าวันนี้ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งหลาย เขารอเงินชดเชยภัยพิบัติน้ำท่วมอยู่ นะครับไม่ว่าจะท้องถิ่นใดก็ยังไม่ไปถึงปลายทาง น้ำท่วมหายไปไม่นานท่านประธานครับ ภัยแล้งเข้ามาแล้ว ต่อไปก็ต้องตั้งงบ แก้ภัยแล้งอีก ทีนี้จะเอางบจากไหนท่านประธานครับ ในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ซึ่งมีจำนวน 3 ล้านล้าน โดยผ่านที่ประชุมวุฒิสภาเราไปนี่แหละครับ มีเงิน ที่เป็นงบกลาง เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านภัยพิบัติ เป็นรายการหนึ่งในงบกลาง ถ้าท่านประธานไปพลิกดูในรายจ่ายตรงนี้จะตกใจครับ เพราะงบกลางเนี่ยนะครับ รัฐบาลตั้งไว้ ดูเหมือนเยอะมากครับคือ 842,001 ล้านบาท ท่านประธานครับในงบ3ล้านล้าน โอ้มันมีงบช่วยภัยพิบัติ ตั้ง800,000 ล้านจริงหรือไม่ ไม่จริงครับ เพราะงบส่วนใหญ่เป็นงบของบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เสีย300,000 ล้าน มีงบช่วยเหลือชดเชยเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน เพียงแค่ 40,000 ล้าน 4,000 ล้าน 4,000 ล้านท่านประธานครับ ในเงินจำนวน800,000 ล้าน จะเยียวยาอย่างไรล่ะครับท่านประธาน แล้วเอาเงินไปไหนครับอันนี้ที่ผมไปรื้อเอกสารดู ก็พบ ว่าเอาไปทำดิจิตอลวอลเล็ต 187,000 ล้าน ท่วมเงินที่จะจ่ายภัยพิบัติ จากฝนแล้ง น้ำท่วม จากเรื่องเหล่านี้ประชาชนจะอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นผมจึงขอฝากท่านประธานที่เคารพ ไปถึงพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ภัยแล้ง แล้งลอลิงเนี่ย มันก็ยังหนักหนาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมห่วงก็คือแร้งรอเรือครับ แร้งที่ลุมกินงบประมาณ เงินไม่ไปถึงชาวบ้านเพราะอะไร มีแร้งตัวไหน ที่ลุมถึงงบประมาณ ผมอยากจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันครับก็วันหลังจะขอยื่นญัตติให้กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องให้ไปดูหน่อยว่า แร้งตัวไหนที่มันลากไส้ลากพุงประชาชนออกมากินจนยากจนทั้งประเทศ พี่น้องประชาชนจะได้รู้สักทีว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ท่านประธานครับ วันนี้ผมจึงขอ เชิญคำกล่าว ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นช่วงสุดท้ายว่า อย่าได้ทอดทิ้ง ชาวนาเลยครับ ทุกข์ของชาวนา คือทุกข์ของแผ่นดินครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
<coughs> ขอบคุณคุณหมอเปรมศักดิ์ครับ